ไปด้านซ้ายเนี่ยเอ้ยอะไรสั่นๆเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
บอสสลามอยู่ตรงนี้แน่เลยด้านเดี๋ยวนะสลามอยู่ตรงนี้ปะ กูว่าข้างล่างนี่แน่เลย ไปกูว่าเราอย่าเพิ่งสู้บอสเลยกูว่ามันปรับมาใหม่นี่ไงอยู่ข้างหน้าเรานี่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันเป็นพื้นที่โล่งๆนั่นใช่จริงด้วยนั่นคือบอสสลามเว้ย กูว่าเราน่าจะได้ขนนกก่อนแล้วค่อยสู้นะ กูบอกว่าอย่าไปที่มึง <laughs> ทำทุกอย่างที่กูไม่ได้พูดจริงไปทางนี้ เฉียงซ้าย45 องศา
ตัวเฮียตาย
อย่าไปฆ่ามันอย่าไปฆ่ามันไอ้เหี้ย
เยี่ยม จะเนื้อได้
<laughs> เอาไปตีหน้าพ่อมึงเนี่ยกูบอกว่าอย่าฆ่ามันไอ้เหี้ยมึงได้ฟังที่กูพูดไหมเนี่ยนี่ไงดีบุกนี่คือดีบุกเว้ยแต่มึงไม่ดีเลยกูว่ามึงฆ่ามันได้ไงวะน่ารักขนาดนั้นนะ
ไอ้เฮียมันดีตรงไหนอะมันบุกมา
<laughs>
มาดิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ โถกระจอกจริง เฮ้ยฮับฮับฮับเฮ้ยจะมาแหละ
มันไกลนะเว้ยเฮีย
โดน
โอ้ยโอ้ยเฮีย
เอ
เฮ้ย มึงดูดิเฮีย โคตรพ่อโคตรแม่ครอบครัวนอน <laughs> ติดเหนื่อยใจเลยเฮีย <laughs> มึงอย่าขุดเข้าไปกูก็บอกว่าอย่าขุดเข้าไปไอ้เฮียไอ้หูมีปัญหาเอ้ย <laughs> นี่ไงเราครับหนังกระติกได้แล้วเนี่ยตีบอสได้แล้ว
ก็จะขุดมาทำไม
อะไรนะ
<coughs> ขุดมาทำไม
ขยายพื้นที่ไงเฮียเราหนีมันไม่ได้เนี่ยตัวเท่าบ้านเลยครับ มันอยู่นานอยู่โอ้ยเล่มึงไปตีโดนมันทำเฮียอะไรเนี่ยถอยก่อนยังไม่พร้อมเลย มันก็ไม่ได้เก่งนะเฮียจริงๆแล้วอะ
กากไอ้เหี้ยกูเก่งกว่า
DPS เราเป็นโคตรดี
ดูกูสแปมอ่ะดูกูสแปมอ่ะดูกูสแปมอ่ะ
ตายง่ายดีวะทำไมเราไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะ
นี่ไอ้ก้อนสีฟ้ามีอยู่ในตาของเกรช
เออแค่นั้นแหละกูต้องการแค่นั้น แล้วมันก็วางมันลงไปในเนี่ยไว้ในเนี่ย ลากเข้าไปในเนี่ย แค่นั้น
เพื่อ
กูให้มึงวางเข้าไปในนั้นมึงวางที่พื้นเลย
เอ้าเมื่อกี้ก็ขึ้นแสงไงพี่ <laughs> ก็มันผิดเหรอวะ
ผิด ไอ้เหี้ย
แล้วแฝงขึ้นได้ไงอ่ะ
มันในเทมแรมั้งไอ้สัตว์
เฮ้ยชิโม
นี่ไงดาบสลามเนี่ยมึงจะเอามาเนี่ย
แถมอย่างมึงบอกว่าให้กูทำอะไรมึงบอกให้กูเลื่อนในตาไปที่ตรงนี้
ครับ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 กูขอโทษไอ้เหี้ย
<laughs>
สัตว์เรื่องง่ายๆมึงทำให้เป็นเรื่องยากทำไมเนี่ย มาแล้วมาแล้ว <laughs> โดนแดก ไอ้เหี้ยเร็วไม่พอว่ะ ไอสัตว์กอม อะไรมึงตายไหม
ได้ตายยัง
ไม่ตายไม่ตาย
เชล
ไม่ตายแต่กูมันไม่ข้างอ่ะถ้ามันข้างมันถึงจะหยุด อ่ะมึงไม่เอามึงเป็นก้อน <laughs> มึงเป็นก้อนนี้ไปแล้วเหรอ มันไม่ได้เก่งเว้ย <laughs> มันอ้วนเฉยๆอ่ะ ตายไปโดนไฟเผาไปโมเดลน้องน่าเกลียดจัง ทำไมมันไม่โชว์ไอคอนใน
ใช่คือ
map ว่าบอสอยู่ตรงไหนวะ มันสั่นอย่างเดียวเนี่ยบอสอ๋อ ตายแล้วไอ้น้อง
ที่เมื่อกี้กูบอกให้มึงเอาอันนั้นให้กูก็เพราะอันนั้นเฉย
อันไหนมึงบอกเอานะ
เพราะว่า
<laughs> คือมึงพูดคลุมเครือชิบหายเลยคือที่กูบอกให้มึงเอานั้นให้กูเพราะกูจะเอาอันนี้คืออะไรวะ
ที่มันไม่ขึ้นก็เพราะว่ากูไม่กด
โอ้ยมัน drop สว่านมือด้วย เจ๋งวะ คือการที่เราจะเจอก้อนแร่ได้เนี่ยเราต้องไปขอบๆเลยอ่ะ ดังนั้นก็คราฟสว่านไปเลย เละถอยออกมาน้อง
ยา
ถอยออกมาน้อง โอ้โหโคตรพ่อโคตรโคตรลาเยอะไอ้เหี้ย นี่มันดินแดน ของเหล่าหนอน อันจริงๆพวกมันเล่นก็ได้เวลอะ
นี่รอดว่ะ ว้าย
ถ้าเราเจอก้อนดีบุกนี่คือโชคดีโอ้โหแม่งอยู่กันเป็นกองเลยตรงนั้นอะ อุ้ย
เอ้า ไอสัตว์
<laughs> เต็มกระบาลเลย <laughs> headshot
เป็นกูตีระยะไกลไอ้สัตว์โดนเฮียอะไรมา
เอามัน
เอ้า ได้มึงเปิดทางให้มันทำไมวะ สัตว์
<laughs>
เงี้ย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 
โอ้ยจ้าตาย <laughs> โดนไฟกูเผาไหม้ซะ
กูจมจิก
มันจะมีสัตว์ตัวหนึ่งที่
กูจะเว้นละ
โอ้ โอ้ เออโดนไปเลย
เราทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย ห่วย
กูไม่คิดว่ามันจะโดนเลยมันปามาตรง
ไอ้สัตว์ กูกำลังดูแต้ม skill กูเลยกูว่ากำลังชิวๆรออาหารสุกไอ้เหี้ยแม่ง
วางติดกันสองอันอ่ะไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันก็วางให้มันใกล้กว่านี้
วางอะไรกูยังไม่ทันวางเลย
มึงเอาทิ้งของไม่ใช่ทางนั้นไอ้มึงก็หมุนก่อนสิ อะไรตีมึง
อ๋อโดนสว่านเจาะด้วยเหรอ
กูไม่รู้กูไม่เคยโดนไง
อ๋อสว่านเจาะดาวได้โถ่เอ้ย
นั่นแหละเราก็วางอีกอันหนึ่งข้างๆกันได้ไหมวะ ไม่รู้แต่ใส่ไปเถอะใส่ไปอย่างนี้แหละ เอออ้อมแม่งเลย ลุมโซมเลยอีกอันนึงอีกอันนึงทางนี้
หมดแล้วไงมึงให้กูมาสี่อัน
<laughs> อ๋ อได้ แต่ว่าต้องใช้6อัน ดีบุกกูเผาอยู่ใช่ไหม ดีบุกมีเป็นล้านเลยเฮีย
เอานี่ดีบุกอีกหกอันอ่ะ
อันนี้ สว่าน ใส่ไปเลย เต็มกราฟ แล้วเราก็ปล่อยมันไว้นี่แหละ กูจะบอกว่ากูใช้